ที่โรงพยาบาลแหลมฉบัง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี นางสิริมา กีรตยาคม รองผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบัง เป็นประธานเปิดโครงการท่าเรือแหลมฉบังห่วงใยใส่ใจสุขภาพชุมชน ให้กับ สามสิบเก้า ชุมชนรอบท่าเรือ โดยมีประธานชุมชน คณะกรรมการ และตัวแทนชุมชนต่างๆ เข้าร่วมในกิจกรรมจำนวนมาก โดยนางสิริมากล่าวว่า ทางท่าเรือแหลมฉบังได้จัดโครงการท่าเรือแหลมฉบังห่วงใยใส่ใจสุขภาพชุมชน โดยจัดมาต่อเนื่องกว่า ห้า ปี ซึ่งในครั้งนี้ได้จัดตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลแหลมฉบัง ที่อยู่ในพื้นที่ท่าเรือแหลมฉบัง โดยเชิญทั้ง สามสิบเก้า ชุมชนรอบท่าเรือ ที่อยู่ใน สาม เขตเทศบาลมาตรวจสุขภาพประจำปี และครั้งนี้มีตรวจสุขภาพจำนวน ยี่สิบ รายการ และนอกจากท่าเรือจะมีโครงการตรวจสุขภาพให้กับชุมชน ยังมีโครงการดูแลแวะเวียนสอบถามความเป็นอยู่ของชุมชน มีโครงการดูแลความปลอดภัยให้กับชุมชนและโรงเรียน ซึ่งมีการซ้อมแผนฉุกเฉินเกี่ยวกับการประกอบการภายในท่าเรือ โดยท่าเรือเข้าไปจัดทำแผนฉุกเฉินให้เพื่อสร้างความปลอดภัย ด้านนายณัฐกรจันทรัพย์ประธานชุมชนบ้านนาเก่า กล่าวว่ากิจกรรมเรื่องการดูแลสุขภาพของท่าเรือแหลมฉบังให้กับชุมชน เป็นกิจกรรมที่ดีให้กับผู้นำชุมชนและชุมชนโดยรอบท่าเรือ ซึ่งในแต่ละปีชุมชนต่างๆจะได้มีโอกาสดูแลสุขภาพของตนเองในการตรวจสุขภาพ โดยบางรายที่มาตรวจสุขภาพก็พบโรคภัยบางโรค หลังจากนั้นจึงมีการต่อยอดไปดูแลรักษาสุขภาพร่างกายต่อไป
ค่ะ วันนี้นะคะทางท่าเรือแหลมฉบังจัดโครงการท่าเรือแหลมฉบังห่วงใยใส่ใจสุขภาพชุมชนนะคะเราจัดมาต่อเนื่องน่าจะเกินห้าปีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นในวันนี้เรามาที่โรงพยาบาลแหลมฉบังซึ่งอยู่ในพื้นที่ของท่าเรือเชิญทั้งสามสิบเก้าชุมชนที่อยู่ในพื้นที่สามเขตเทศบาลมาร่วมตรวจสุขภาพประจำปีนะคะในปีนี้ก็จะตรวจทั้งหมดยี่สิบรายการทางโรงพยาบาลแหลมฉบังก็อำนวยความสะดวกให้กับทางชุมชนแล้วก็ให้กับทางท่าเรือแหลมฉบังในการตรวจสุขภาพปีนี้ทุกคนก็มาติดตามสุขภาพตัวเองนะคะหรือบางท่านที่ยังไม่เคยตรวจก็จะได้รู้ว่าวันนี้จะพกอะไรกลับบ้านไปหรือเปล่านะคะก็ ทางท่าเรือแหลมฉบังก็หวังว่าเราก็จะดูแลกันห่วงใยกันกับชุมชนทั้งสามสิบเก้าชุมชนแบบนี้ตลอดไปค่ะ
นอกนอกเหนือจากเอ่อโครงการนี้เราเทศบาลเอ่อทางท่าเรือมีดูแลสุขภาพของประชาชนรอบท่าเรือยังไงบ้างนะคะ
คือนอกจากการตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยเราก็จะมีการดูแลในเรื่องของการที่ แวะเวียนสอบถามห่วงใยกันไปนะคะแต่ในโครงการอื่นๆที่นอกเหนือจากสุขภาพเราก็จะมีโครงการในเรื่องของความปลอดภัยที่เรายัง ให้กับชุมชนเนี่ยได้ดูแลไม่ว่าจะไปที่ส่วนของชุมชนหรือทางโรงเรียนที่เราไปซ้อมแผนฉุกเฉินในความห่วงใยที่เกี่ยวกับการประกอบการของท่าเรือนะคะว่าถ้าเกิดมีเหตุขึ้นมาเนี่ย ในส่วนของโรงเรียนและชุมชนที่อยู่ในรอบท่าเรือเนี่ยจะดำเนินการอย่างไร เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกโครงการหนึ่งที่เราไปจัดทำให้ในเรื่องของโครงการความปลอดภัยค่ะ